ROLEX หลุดโผ 10 อันดับแบรนด์นาฬิกาหรูในจีน ตลาดจีนถือเป็นแหล่งเงินทุนที่มีกำลังซื้อมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดก็ต้องทำสินค้าออกมาให้ตรงใจชาวจีนมากที่สุด แม้แต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูดยังต้องมีนักแสดงชาวจีนเข้ามามีส่วนร่วมในภาพยนตร์ เพื่อเอาใจแฟนคลับชาวจีน และเพื่อเป็นการดึงดูดเม็ดเงินจากประเทศจีน เหล่าบรรดาสินค้าแบรนด์เนมต่างพากันผลิตสินค้าให้ตรงใจชาวจีนมากที่สุด ไม่เว้นแม้แต่วงการนาฬิกาที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศจีน หลายแบรนด์ต่างพากันแข่งขันเพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาด แต่ดูจะไม่ใช่แบรนด์ดังอย่าง ROLEX ที่ไตรมาส 3 นี้หลุดโผ top 10 แบรนด์นาฬิกาหรูในตลาดจีน ตกลงไปอยู่อันดับที่ 12 โดยแบรนด์ที่เข้าวินมาเป็นอันดับหนึ่งในจีนคือ Longines แบรนด์นาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี ที่ช่วงหลังมานี้ได้ทำการตลาดอย่างหนักหน่วง แม้แต่ประเทศไทยบ้านเราเองก็ยังได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วยคุณภาพการผลิตที่เกินราคาค่าตัวไปมาก และยังทำการตลาดแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างดี ต่างจาก ROLEX ที่การจะเข้าถึงสินค้ามีความยุ่งยากซับซ้อนมากกว่า แม้ว่าตลาดจะยังคงมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเพียงใด แต่ว่าสินค้าก็ผลิตออกมาไม่เคยเพียงพอกับความต้องการ และนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แบรนด์นาฬิกาหรูอย่าง ROLEX เสื่อมความนิยมลงจากลูกค้าชาวจีน อย่างไรก็ตาม ROLEX ยังมีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งทิ้งห่างอันดับ 2 และอันดับ 3 แบบไม่เห็นฝุ่น ก็ต้องมาดูกันว่าในอนาคต ROLEX จะมีกลยุทธ์ใดที่จะสามารถเอาชนะใจลูกค้าชาวจีนได้หรือเปล่า